สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกและหากท่านเกิดในลัคนามีนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีมีนทุกท่านคะมารับฟังกันเลยค่ะในช่วงปี 2567 ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างคลิปนี้จะเน้นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านในปี 67 นะคะ และหากมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็จะเตือนด้วยนิดๆหน่อยๆเช่นเดียวกันเพื่อที่ว่าท่านฟังแล้วคลิปนี้อาจจะช่วยให้ท่านนั้นมีแรงมีกำลังที่จะต่อสู้นั่นเองค่ะหากเมื่อใดก็ตามที่ท่านพบเจอกับอุปสรรคต่างๆนานาท่านจะได้ไม่ท้อแท้และสิ้นหวังนั่นเองนะคะแต่ขอเตือนนิดนึงนะคะในปี 2567 ขอให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือคนนะคะอย่าใจอ่อนขี้สงสารมากจนเกินไปคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจว่าท่านจะช่วยเหลือหรือไม่ช่วยเหลือนะคะเพราะปีนี้ดวงชะตาของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะบางท่านนะคะหากพื้นฐานดวงดีๆชีวิตจะพลิกฟื้นจากหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียวนะคะท่าน จึงตกเป็นเป้าหมายของคนที่ท่านรู้จักหรือว่ามิจฉาชีพเมื่อใดก็ตามที่เขาเดือดร้อนด้านการเงินเขาจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆหรือ ท่านจะตกเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพในลักษณะหลากหลายรูปแบบขอให้ท่านมีวิจารณญาณในการรับฟังอย่าเชื่อคนง่ายในปี 67 นะคะ เพราะว่าปีนี้เขาจะมองว่าท่านฐานะดีมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้คนที่ไม่เคยเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเขาก็จะเข้ามาค่ะปี 67 การเงินของท่านจะดีขึ้นรายรับเข้ามาดีกว่าปี 66 ท่านจะสังเกตได้ด้วยตัวของท่านเองเลยนะคะว่าการเงินดีขึ้นแต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าเงินที่ท่านจะได้หลักๆมักจะมาจากการลงมือทำมาจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเองนะคะขอบอกให้ท่านชื่นใจนิดนึงค่ะว่าปี 67 ท่านจะมีทรัพย์สินหรือว่ามีสิ่งของที่มีราคาแพงๆสำหรับตัวท่านเพิ่มเข้ามาในบ้านหรืออาจจะเป็นของใช้ส่วนตัวของท่านบางท่านจะเป็นทรัพย์สินชิ้นแรกในชีวิตของท่านเลยทีเดียวนะคะนั่นก็แสดงว่าการเงินดีขึ้น ถึงได้เตือนตั้งแต่ตอนต้นว่า ให้ช่วยเหลือคนอย่างมีสติห้ามให้ใครกู้ยืมเงินเป็นอันขาดนะคะห้ามซื้อสิ่งของราคาแพงๆโดยใช้ชื่อของท่านแต่เป็นการซื้อแทนคนอื่นเด็ดขาดห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใครไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆทั้งสิ้น จะซื้อสิ่งของมีค่าร่วมกับใครเช่นบ้านรถคอนโดที่ดินอสังหา ขอให้คิดให้ดีๆนะคะ ระวังจะเดือดร้อนจากสิ่งที่เตือนมาหากท่านขาดสติและไม่คิดให้ละเอียดรอบด้านตัดสินใจเร็วจนเกินไปปีนี้เป็นปีที่ท่านการเงินและการงานดีขึ้นการงานจะเจริญก้าวหน้ามีโชคจากงานนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสมาอยู่ในตำแหน่งของการงานและการ ของการเงิน เป็นปีที่ท่านขยันขึ้นหาเงินเก่งขึ้นมีรายรับจากหลากหลายช่องทางแม้แต่บางครั้งเดือดร้อนเอ่ยปากขอกู้เงินขอยืมเงินก็มักจะสำเร็จบางท่านมีหนี้สินเพิ่มขึ้นได้รับการอนุมัติวงเงินซึ่งเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะไม่คิดว่าจะสำเร็จกลับสำเร็จเพราะว่าบางท่านในปี67ท่านจะมีการเริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆบางท่านจะมีการก้าวเข้าสู่โลกโซเชียลออนไลน์แบบเต็มตัวเอาจริงเอาจังกับงานเพิ่มมากขึ้น ที่ผ่านมาท่านอาจจะแค่เล่นๆไม่จริงจังมันเหมือนถึงจุดเปลี่ยนแปลงของชีวิตซึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะถึงเวลาดวงจะฟื้นตัวและพลิกผันเปลี่ยนแปลง มักจะมีจังหวะและโอกาสดีๆเกิดขึ้นเสมอค่ะและเป็นปีที่มีคนรักและเมตตาท่านจะมีคนอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือสนับสนุนมีเสน่ห์วาจาโดดเด่นท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดติดต่อประสานงานเจรจาต่อรองนายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปพ่อค้าแม่ขายนักร้องพิธีกรปังมากงานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงมีโชคและข่าวดีจะมีโอกาสและจังหวะดีๆเข้ามาเป็นปีที่คนจับจ้องและสนใจท่านเพิ่มมากขึ้นจะมีใครบางคนนะคะนำข้อเสนอดีๆมามอบให้เช่นชักชวนท่านไปลงทุนร่วมกันหรือว่ารับงานพิเศษร่วมกัน สิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นหลายครั้งและเป็นเรื่องราวดีๆแต่อยากให้ท่านมีสตินะคะปีนี้เป็นปีที่ท่านจะมีความกล้าบ้าบิ่นอยากมีอยากได้อยากจะให้ชีวิตดีขึ้นบางช่วงจะมีแรงกระตุ้นลึกๆภายในจิตใจมากระตุ้นให้ท่าน กล้าที่จะตัดสินใจง่ายจนเกินไปและขาดสติมีความโลภครอบงำ ถึงได้คอยเตือนให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาจะทำอะไรก็ตาม จะทำอะไรจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆหรือแม้แต่จะตัดสินใจอะไรก็ตาม คิดให้นานๆอย่าใช้ความอยากอย่าให้ความอยากมีอยากได้มาปิดกั้นความผิดชอบชั่วดีนะคะห้ามทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่าใจใหญ่ใจนักเลงถ้าท่านระมัดระวังกับสิ่งเหล่านี้ มีสติอยู่ตลอดเวลาบอกเลยว่ามีเงินทองเพิ่มมากขึ้นบางท่านหนี้สินลดลงบางท่านมีหนี้สินเพิ่มแต่เป็นหนี้สินที่ดีนะคะฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจแต่ปีนี้ก็ระวังนะคะดาวราหูแสบๆจะมาบั่นทอนการเงินของท่านเช่นให้คนกู้ยืมแล้วไม่ได้คืนหรือใช้จ่ายแบบขาดสติอยากได้อะไรซื้อทันทีอยากได้อะไรซื้อทันทีปี67งานของท่านดีขึ้นจะมีคนคอยช่วยเหลือนำงานมาให้นำเสนอ ให้กับท่าน หากท่านขยันไม่กลัวความเหนื่อยยากลำบาก บอกเลยว่าเงินดีมาก บางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทาง บางท่านกลัวการที่ดาวราหูทับ แต่อย่าลืมนะคะว่าดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวใหญ่ ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆคือการเงิน แต่อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ เงินที่ท่านจะได้หลักๆจะมาจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเอง ฉะนั้นอย่ากลัวเหนื่อยค่ะ แต่ อุปสรรคคือตัวท่านเอง บางช่วงนี้ก็ขยันสุดๆเลยนะคะ ทำอยู่ตลอดเวลา แต่บางช่วงก็ไม่อยากทำอะไรเลย เหนื่อยท้อแท้สิ้นหวัง เครียดเบื่อ ฉะนั้นขอให้ท่านขยันเข้าไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตรายเดือนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางท่านคงสงสัยนะคะว่าได้เงินมาจากการทำงานเพียงอย่างเดียวหรือ เพราะว่าอยากได้เงินแบบง่ายๆบ้าง แบบไม่ต้องออกแรงมากอะไรทำนองนี้จะมีโอกาสหรือไม่ ก็มีเหมือนกันนะคะที่บางช่วงท่านจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าเสี่ยงลงทุน แต่ว่าจะเป็นการได้มาไม่มากสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ พอได้ยิ้ม พอได้ มาให้ท่านได้ชื่นอกชื่นใจ แต่ไม่ถึงขั้นได้มาแล้วปลดหนี้ปลดสินร่ำรวยเงินทองนั่งกินนอนกินไม่ใช่แน่นอน ฉะนั้นอยากให้ท่านเสี่ยงอย่างมีสติ ประเภทได้ ตัวเด็ดๆมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถหรือว่าซื้อหมด แบบเทหน้าตักห้ามนะคะ ให้เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอ ข้อดีปากจะให้โชคให้ลาภ มีดวงได้ทรัพย์สินเงินทองจากการเจรจาต่อรอง ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ท่านจะได้ทำโปรเจกต์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำค้าขายก็มีโอกาสได้ออเดอร์รายใหญ่ได้มาแบบอัศจรรย์น่าเหลือเชื่อ ขอใช้คำนี้เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเหตุใดก็ตามถึงเวลาท่านจะนึกถึงคลิปนี้ทันทีว่าอุ๊ยได้ง่ายจริงๆ ไม่ได้คาดหวังแต่ได้มา แต่การที่ท่านไม่ได้คาดหวัง แต่ท่านก็ยังทำเต็มที่นะ คือทำเต็มที่ทำดีที่สุด แต่อะไรจะเกิดขึ้น ท่าน จะไม่โทษสิ่งนั้น เพราะว่าท่านได้ทำเต็มที่แล้วแต่สิ่งที่ท่านทำเต็มที่ท่านก็จะได้มา ซึ่งสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงคือข่าวดี อะไรก็ตามที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ท่านจะได้มา บางท่านไม่เคยคิดว่า มีโชคไม่ได้รับของฟรีมานาน คำว่าของฟรีคือมีคนนำของราคาแพงๆมามอบให้ หรือว่าสิ่งชิงโชคเราได้มาก็จะมีด้วยนะคะ บางท่านนี่บางครั้งนะคะจับฉลากนู่นนี่นั่นได้ปากกาได้สมุด แต่ปีนี้อาจจะได้พัดลม หรือว่าได้จักรยานสมมุตินะคะ เที่ยวงานวัดสอยดาวได้รางวัลใหญ่ๆอะไรทำนองนี้นะ คลิปนี้เน้นเรื่องดีๆนะคะ และเป็นปีที่ท่านนั้นจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม ตั้งใจที่จะทำอะไรท่านจะได้ลงมือทำแน่นอน จะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆ มี connection เพิ่มขึ้นค่ะ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วย บางท่านคบหาดูใจกันมานาน ก็จะมีการตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันอาจจะมีการมั่นไว้ก่อนจองก่อน หรือว่าตกลงแต่งงานในปี 67 เลยก็มี ถามถึงรายจ่ายแน่นอนค่ะมีเยอะมาก บางท่านจะมีการตัดสินใจนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอด ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัวจะเพิ่มขึ้น ระวังคนหลอกลวง ระวังจะเสียเงินจากการโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะค่ะขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจ มุ่งมา่ปรารถนา สวัสดีค่ะ